อิบอายแล้ว ติครับพี่พ่อแม่พี่น้อง
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
โอ้ยกำลังอัดคลิปอยู่เนี่ย ลงแรงตึงๆไงน้อง ใครไม่ตามมาเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย ไอตรงนี้มันที่คุ้นๆ ที่มรณะที่เคยเล่นกับพี่
เรียบร้อย โอ้ยบาย พี่กดวางสายเลยนะ เดี๋ยวค่อยเปิดใหม่คุยกัน
เออ
คนตัดเองโคตรดีอ่ะ อ๋อพี่รับเปิดเลย เออไปตรงนั้นอ่ะ
วางยังวางยัง
ได้ปืนแล้ว
ทำไมเสียงโทรศัพท์พี่ทำไมไม่ดังเลยวะ พี่วายทำไมอ่ะ
โอ้ย จะมาอะไรนักหนาเนี่ย ตายไปซะเองอะ
เฮ้ย เสียงบอลเหรอ
อะไร เสียงอะไร
เดี๋ยวเป็น
อันนี้คือวาง Messenger แล้วใช่ไหมเนี่ย พี่โฟส พี่โฟส
ได้
อันนี้คือวางสาย Messenger แล้วใช่ไหมเนี่ย ลุยพี่โฟส ฉันจะไป
เหมือนตุ๊ดตู้เลยอ่ะเข้าใจไหม ไปเลยป้าป้าป้าตามมา น้อง
ไหน
ผมรอขึ้นปุ๊บเลย
ไหนไอพวกคนอยู่ไหนจะยึดตูดมันให้หมดเลย
โอ้ยเกย์ตัวจริง
ผมนี่แหละเกย์ตัวจริง
เออเกย์ตัวจริงอ่ะว่า
เคยเข้าห้องน้ำกับเพื่อนด้วย โคตรจะบอก ใส่แค่กางเกงในตัวเดียว
ไปไม่ต้องบอกก็ได้ไปบอกส่วนตัวนะ เออบอกส่วนตัวนะไป
อยากจะบอกว่าตอนนั้นน่ะ มีแค่กางเกงในตัวเดียว
พี่อยากรับรู้นะไปจำตรงที่อยู่ท่าเรือได้ไหม
เออ
ทำไมวะพี่จำได้
เออ โคตรน่ากลัว
อ๋อไม่น่ากลัวจริงอะนะเออแล้วบอกแล้วอย่าเอาหัวมุดใต้เตียง เดี๋ยวไปตองอะ
จำได้ไหมไอผี Skibidi โผล่มาจากโถส้วมอะ
จำได้
Skibidi dop Skibidi yes พี่โฟสจะออกวอกวงแล้ว
ไปนี้ ไปพี่อยากออกอ่ะ ประชุมประชุม ใครขยับเก แต่ตอนนี้พี่หาอะไรไม่เจอเลย
โอ้โห คนตึงๆไงน้อง เจอคนตึงๆไงน้อง
ของอยู่นี่
มาพี่ให้
ต้องรีบๆจบนะตานี้
ไปไป
อัดคลิปอยู่ อัดคลิปอยู่ไอ้น้องมันห้ามเกิน15 นาที
Double kill.
ก็ผมยังไม่ได้ลงทะเบียนไว้เนี่ยมันก็เลยห้ามเกิน15 นาที
แบบ
ลืมอัดคลิปเลยไออิฟไอมัวแต่ชวนคุย
พี่ฉีดสเปรย์ก่อนฉีดสเปรย์ตรงพื้น
เอาสวัสดีค่ะตอนนี้ก็ฆ่าได้9 คิวแต่ลืมอัดคลิปไอเวเลย
พี่
มาให้โฟสขึ้นกระบะทรงเชงกันเถอะ พี่โฟสมามามาขึ้นกระบะมาเลย เป็นคนขับนะหนูนั่ง ขับเลย อะไรเนี่ย มีอะไรก็บอกมาทำไมถึงปิดไมค์ เงียบเฉยเลย ขอโชว์ ไปอยู่ต่อเลย แอฟริกาโนเซล พี่โฟสฮัลโหลได้ยินไหมได้ยินแล้วตอบกลับด้วยไม่งั้นพี่โฟสเป็นเกย์ โอ้หวานเจี๊ยบ โอ้ยลงคนเหี้ย Team
Wipeout. Wipeout.
เก็บยกตี้เก็บยกตี้
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
จะยึดทำไมเราไม่มีใครตาย แต่
Wipeout.
ใครอยู่ข้างหลังอ่ะ
Wipeout.
ฮัลโหลพี่โฟนได้ยินไหม
ไปตรงนั้น
Wipe out.
พี่โฟร์ขอฟาร์มของ แต่ว่าไปฆ่าคนมาก็ยังไม่ได้ฟาร์มของเลยฮะ ขอฟาร์มของหน่อยแล้วกัน พี่โฟร์ฮัลโหลได้ยินไหม เป็นห่วงนะเนี่ย เป็นไงบ้าง เป๋าเต็มเลย โอ้ยเมื่อไหร่อีกสองตัวมันจะโผล่หัว โอ้ ใคร